เขาตี
ก็เลยไม่กล้ามาดูให้ชัดด้วย
เด็ก แต่ถ้าน้องมันเข้ามาดู
ผู้หญิง
แล้วเขาก็
แต่ไฟร้านมันจะปิดแล้ว
ตอนนั้นอะไป
ครับ
ของเดิมมันเป็นแม่กุญแจครับพี่ อืม
ครับ
เขาก็ต้องเตรียมการมาเนาะ
ใช่ครับใช่ครับเตรียมการ จัดการมาเลย รู้จัดการมาเลยลามอบหมายแต่
มาแล้วมั้งครับ
ครับ
เพราะถ้าส่งไลน์ไม่ได้มันเกิน5 นาที
เชลโชว์อยู่พอดีครับก็ช่วงนี้งานจะ
ไอ้ตรง
เนี่ยกวาดไปหมดเลยนะพี่แม็กขอบ18จะอยู่ในรังด้วย
ขอบ18นี่ถ้าสี่ล้อนี่ตกมูลค่าประมาณ
ก็ประมาณขายอยู่ประมาณ 9,000 ยังอยู่ภายในรัง
ยกไปเลย
อืม
วางไว้เฉยๆมันเอาออกไป ตู้เด่นเป็นสง่า
อืม
ใช่ครับ
อ๋อยังก็ยังขายได้ไหมแม็กพวกนี้
โอ้ได้ครับได้ครับแล้วตัวนี้
ขายของเก่า ส่งลงหลอมได้
ตรงนี้น่าจะมีราคานิดนึงก็แม็กเก่ามันเป็นแม็กเรนโบว์ครับ
อืม
ไม่ใช่ว่าแต่ถามว่า
เนี่ยแล้วก็ยังไม่ได้ไปยืนสังเกตเขาอะไรขนาดนั้นถ้าคือ
คือเช้ามาเปิดอู่ปกติครับแล้วก็เห็นว่า กุญแจโดนตัดครับสองคนกับลูกน้องอ่ะก็คือหันมองหน้ากันแล้วว่าคงมีเหตุอะไรแน่เลยครับเห็นคราบน้ำมันเครื่องเนี่ยตกใจแล้วว่าเอ๊ะรถผมไม่น่าจะมาจอดตรงนี้แล้วมันคือน้ำมันเครื่องมันรั่วอยู่ครับถ้าติดเครื่องนานๆแล้วมันก็จะไหล ก็ตกใจแล้วครับ แล้วก็มาเห็นรอยรื้อค้นนะครับก็มีรถเก่า2 คันครับผมแล้วก็มีล้อแม็ก เป็นแม็กใหม่แล้วก็อุปกรณ์เนี่ยครับอุปกรณ์เกี่ยวกับล้อแม็กเนี่ยครับเป็นพวกน็อตล้อเป็นพวกอะแดปเตอร์ครับผม พวกอัพลิง
อืม
หลายๆรายการอยู่เหมือนกัน ที่รวมไว้คร่าวๆก็ประมาณแสนกว่าบาทครับ
อืม
ผมว่าต้องเคยมาแหละครับผมคิดว่าต้องเคยมาถึงได้ พอรู้อะไรประมาณเนี้ยครับ
อืม
ครับผม เป็นรถดีแม็ก4ประตู
อืม
ครับผมจะเป็นรุ่นเก่าครับยังไม่ใช่ All New
อืม
ครับผมปีน่าจะประมาณ ไม่เกิน 2010 ครับเป็น4ประตูสี น่าจะเป็นบอลหรือไม่ก็บอลทองเนี่ยครับตัวอย่างอย่างเช่นโช้คเนี่ยจะเป็นโช้ค Profender ตอนนี้เขาก็เป็นโช้คที่ติดตลาดอยู่แล้วก็มีราคาค่อนข้างสูงคุณภาพดีเนี่ยเขาจะเลือกแบบตัวที่มีราคาไปด้วย แสดงว่าเขาก็ต้องมีความรู้ทางด้านนี้ ก็ฝากบอกกับคนร้ายอะนะว่าไอ้ รถคันมิซูอ่ะผมตั้งใจมาซื้อมาให้หลาน เพื่อหลานจะได้ขี่ไปสอนหนังสือ ครับผมก็ บอกตรงๆว่ารู้สึกเสียใจอะครับเพราะว่าตั้งใจจะให้หลานใช้รถแบบนี้จะได้ไม่ต้องขี่มอเตอร์ไซค์หรือว่าอะไรเงี้ยครับผมเพื่อความปลอดภัยเตรียมจะส่งมอบให้หลานวันเนี้ยคือเป็นรถมือสองผมซื้อมาสัก
อืม อืม
ได้สักประมาณอาทิตย์กว่าๆแล้วครับก็มาเก็บ
อืม
ซ่อมให้พร้อมใช้อะครับเพราะว่าหลานเป็นครูก็ดูแลเรื่องรถไม่ได้ก็ให้เขาไปพร้อมใช้เลยอะไรเงี้ยครับ
อืมแต่ก็
ก็เสียใจตรงเนี้ยครับว่าวันเนี้ยจะส่งมอบให้เขาอะครับครับผม
มาเกิดเหตุ มาเกิดเหตุการณ์ซะก่อน
มาเกิดเหตุการณ์ซะก่อนครับผมก็อยากจะให้เขาเอารถกลับมาคืนนะครับหลานผมจะได้มีรถใช้ ครับผม
ใจก็ยังแยกอยู่ว่าคนหรือผี
อืม
แล้วมองก็ยังพยายามมองไปเรื่อยๆ จนเห็นประตูมันอ้าอยู่
ครับ
กว้างประมาณเนี้ย ก็เอาแล้วเขาลืมใจอ่ะจะถามว่าเขาลืมล็อกหรืออะไรป่ะจะโทรถามแล้วพอดีก็มองหาแม่มาหรือยังเพราะว่าไม่มีเพื่อนเลย
อืม
พอแม่มาปุ๊บแม่ยังไม่ทันเข้าร้านแล้วหนูก็บอกแม่ว่าเนี่ยประตูอู่เนี่ยเขาไม่ได้ปิดหรือว่าเขามาเปิดเอาอะไร ก็หันมอไซค์เนี่ย ส่องไฟไปทางประตูเลยแล้วก็สตาร์ท เบิ้ลส่องไฟไปที่ประตูบอกมาจริงด้วยประตูไม่ได้ล็อก
อืม อืม
แล้วก็มาบอกว่าทำงานเถอะเดี๋ยวก็สาย
อืม
ก็เข้าไปทำงานก็ไม่ได้คิดว่าอะไร
เราก็คิดว่าเป็นเจ้าของร้านมาเปิด
ใช่ใช่แล้วพอทำงานไม่ได้สักพักหนึ่ง มีคนเปิดจากข้างในเปิดขึ้นแล้วก็ขับรถออกมา
อืม
ก็คือเดินอยู่ข้างในมันมองไม่เห็นมันมีต้นไม้เนี่ยบัง
ครับ
ก็เห็นแวบๆว่าแค่เป็นคนขับรถออกมาแล้วเปิดประตูเองด้วย
อืม
แล้วของเต็มคันคือมองว่าเป็นของแต่ระบุชิ้นไม่ได้เลย
อืม
เพราะว่าไม่ได้ตั้งใจมอง
เห็นไหมครับเป็นรถคันสีอะไร
คันสีขาวที่จอดขายอยู่ทุกวัน
อืม